โอเคครับวันนี้ก็กลับมากันเหมือนอีกเช่นเคยครับโอเคครับวันนี้ก็มี Update Fisch ครับ Update Fisch ครับก็เป็นน่าจะเป็นอัปเดตใหญ่ครับโอเคครับอัปเดตใหญ่ ก็มีเกาะใหม่แล้วก็เมกะโลดอนทันครับ โอเคเราไปดูอันอื่นกันมาอันนี้โอ้มีเบ็ดใหม่เพิ่มเข้ามาสิบสองอันแล้วก็มีก็มีปลาใหม่มาทั้งหมดสามสิบเก้าตัวโอเคมาเดี๋ยวนะ turkey ด้วยเหรอเนี่ยไม่คิดว่าจะมีเลยนะเนี่ยมาเราไป ดูเกาะใหม่กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอเคครับมาไปดูกันดีกว่าไป โอเคครับเราไปเกาะใหม่กันดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวนะมีเรือใหม่ด้วยโอเค แล้วก็ขออภัยด้วยนะพอดีเสียงผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าไม่สบายครับโอเคครับ เราไปหาเกาะใหม่กันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนโอเคหาเกาะใหม่กัน Ancient Isle อ๋อนู่นไงเจอแล้วโอเคไปเออเออเดี๋ยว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 โอ้โหมีอุปสรรคด้วยต้องระวังแล้ว โอเคขยับช้าช้าๆโอ้ระเบิดก็มีโอ้โอเคก่อนจะถึง โอเค ไปแล้วเราขึ้นข้างบนกันดีกว่ามันมีอะไรบ้างไป โอ้นู่นไง zipline ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้เฉยเลย โอเค มันทำไมมันขึ้นไม่ได้อะอืม เดี๋ยว อันนั้นอันนั้นทำไมมีสีเขียวกลมๆอยู่ด้วย นู่น อันนั้นน่าจะขึ้นได้นะดูแล้วโอเค เดี๋ยวลองขึ้นดูอ๋อขึ้นได้แค่อันที่เป็นสีเขียวโอเคเออโอเคมาถึงที่นี่แล้วมามาดูซิว่ามีอะไรบ้างโอเคอันนี้ ใครอะแกะสลักแอมเบอร์แน่นอนแบบนี้โอเค ขออยู่ที่นี่เลยนะกันนะโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวขอจ่ายสามสิบห้าบาทใช่ไหม โอเค สามสิบห้าบาท ได้โอเคเรียบร้อยมาไปสำรวจตรงอื่นดีกว่าว่ามีอะไรบ้างโอเคไปดูกันตรงอื่นดีกว่า โอเคนี่ น่าจะเป็นน้ำตกแน่เลยตรงนู้นโอเค มา เราเดินข้ามฝั่งน้ำตกกันเลยดีกว่า โอเคครับข้ามมาเรียบร้อยมาข้ามกันโอเคเรียบร้อยอันนี้อันนี้ใครเนี่ยเมทิโอ ริทิซิสโอเคครับเราถามเขานี่ว่ามีอะไรบ้างโอเค อ๋อเราต้องมีอุกกาบาตโอเคเราไปดูที่อื่นกันก่อนดีกว่ามามีอะไรบ้างโอเคครับมาเราเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดินไปเดินไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูแถวๆนี้กันว่ามีอะไรบ้าง มา มาสำรวจดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแถวๆนี้มานี่ขึ้นไปขึ้นไปเฮ้ยโอเคเดี๋ยวนะนี่ที่ลับใช่ไหมนะเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้างโอ้ Earth Fragment โอ้โอเค น่าจะเป็นของ Fragment ที่น้องไว้ทำ enchant อะไรแน่เลยโอเคเก็บมา เรียบร้อยได้มาแล้วเนี่ย Earth Fragment โอเคครับได้มาแล้วนี่อีกอันหนึ่ง Phoenix Rod ดูดิว่าดีไหมสี่หมื่น โอ้โห ไม่ดีเลยยังไม่ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ โอเคมาดู Totem Eclipse กันดีกว่า สองแสนห้าโอ้โห เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่ายังไม่เอายังไม่เอา เดี๋ยวเราไปตกปลากันก่อนดีกว่าโอเคเราไปตกปลากันก่อนดีกว่าเจอกัน มามาตกปลากันที่บ่อน้ำเล็กๆครับที่เกาะใหม่มามาตกปลากันดีกว่า โอเค มาละได้ละตัวอะไร มาครับเรียบร้อยออโรรา ตัวใหม่ มา ตกต่อตกต่อมา จะได้ตัวอะไร เอ้ยมาละปิรันย่าโอเค เนี่ยอันนี้น่าจะเป็น bestiary ใหม่ครับโอ้โห exotic เมกาโลดอนแน่เลยแบบเนี้ย โหน่าจะหายากแน่เลยครับโอเคตกต่อดีกว่า มา ตกไปเรื่อยๆมาเฮ้ยเรียบร้อยตัวใหม่อ่านไม่ออกมาตกมาโอเคตัวเดิมแอตแลนเตียนนะโอ้โหดูตามันน่ากลัวมากโอเคมาตกกันต่อดีกว่ามาตกกันอ่านตัวอะไร ตัวใหม่ อ่านไม่ออกเหมือนเดิมโอเคตกต่อ มา ตัวเฮ้ย ปากเบอร์เริ่มเลยโอเคตกไป อือหือนี่ครับตัวก็ประมาณนี้ครับก็ตัวใหญ่อยู่ครับโอ้โหแต่ขายน่าจะถูกแหละดูละโอเคมา เดี๋ยวเราไปลองตกกันที่น้ำตกกันดีกว่าไปกันไปตกกันที่น้ำตกกัน มาตกได้แล้วโอเคเรียบร้อยนี่ตัวใหม่แน่เลยแบบนี้ ห้าจุดสอง ตัวเล็กมากเลย โอเค legend มาแล้ว legend มาแล้วโอ้โห โอ้โหตัวเริ่มเลย ลบยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ progress มา มาจับได้เรียบร้อยโอเคปลาตัวนี้น่าจะชื่อว่าเอ่อลีซิสตี้โอเคโหเก้าร้อยเก้าสิบสี่กิโลมาเนี่ยก็ตัวประมาณนี้ตัวยังใหญ่เลย โอเคครับ นะครับตัวประมาณนี้ก็ น่าจะตัว legend นี่แหละ โอเคครับไป เรามาดูใน bestiary กันเราได้แล้วมันเป็นปลายุคร้อยล้านปีที่แล้วโอ้โหเดี๋ยวผมจะลองไปเข้าที่เซิร์ฟรวมกันเนี่ยโอเคไปเข้าเซิร์ฟรวมกัน โอเคมาถึงเซิร์ฟรวมที่เรียบร้อยแล้วโอเคก็สังเกตนะคนก็ชอบไปตกกันที่ waterfall ไม่รู้เพราะอะไรแล้วไปตกกันที่น้ำตกไม่รู้ก็ ตรงนู้นนะเนี่ยที่กำลังเดินไปเต็มเลยครับตรงนั้นแหละ โห โอเคเราก็ไปตกตามเหมือนเขาด้วยดีกว่าเพราะว่าเห็นคนเขาตกกันแล้วได้ squid colossal squid โอเคไปไปตกกันตรงนั้นดีกว่ามา มาที่จะตกได้ตัวอะไรรอบนี้มา อีกนิดเดียวจับให้ได้ โอเค starfish ปลาดาวมา ตกต่อตกต่อเฮ้ย legend มาแล้ว มาละอีกนิดเดียวเรียบร้อย จินซู shark โอเค ฉลามเนี่ยฉลามประมาณนี้เลย โอเคมา โอ้ mythic มาแล้วโอเคมามาจับ mythic กันมา mythic มาแล้ว mythic รอบนี้ต้องได้ โอเคมาจับได้เรียบร้อยแล้วโอเคได้แล้ว colossal squid มาโอเคครับก็วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็ไปซื้อ Rod of the Depths มาฟาร์มก่อนนะเพราะว่ามันจะได้ฟาร์มดีขึ้นโอเคครับก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็น่าจะไปจับเมกาโลดอนกันนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ